คุณคิดว่าอะไรคือความลับของชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุข กวางเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีข้อสงสัยแบบนี้เหมือนกันนะคะว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความหมาย แล้วเราจะพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันมีความสุขเติมเต็มสูงสุดได้อย่างไร กวางคิดว่าคำตอบเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว เพราะไม่มีสมการใดที่จะสามารถแก้โจทย์แล้วทำให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันได้ เพราะว่าสมการชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำว่าความสุขของแต่ละคนให้นิยามไม่เหมือนกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่กวางเชื่อว่าเรามีความคล้ายคลึงกัน ก็คือรากฐานที่จะทำให้เรานั้นไปถึงเป้าหมายของคำว่าความสุขในแต่ละคนได้ กวางจะเรียกมันว่าเสาหลักของความสุข เสาหลักของความสุขนี้ประกอบไปด้วยสามเสาด้วยกันค่ะ หนึ่ง วิธีคิดของคุณ หรือที่เราเรียกว่า mindset สอง นิสัยประจำวันของคุณ daily habits และข้อสาม ความสัมพันธ์ของคุณ หรือ relationships กวางมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้คือรากฐานของชีวิตที่จะทำให้เราเดินไปยังเป้าหมาย เป้าหมายที่แต่ละคนตั้งเอาไว้ การเติมเต็มชีวิตที่มีความสุขที่มีคุณค่าและมีความหมายในแบบของเรา ขณะที่เพื่อนๆกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ลองพิจารณาดูว่าเสาหลักเหล่านี้มีบทบาทในชีวิตของเพื่อนๆอย่างไร แล้วก็เพื่อนๆสามารถเสริมสร้างมันให้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาชวนหาคำตอบกันค่ะ เสาหลักที่หนึ่ง วิธีคิดของคุณ ให้คุณเปิดรับแนวคิดแบบเติบโต หรือที่เราเรียกว่า Growth Mindset เพราะทุกอย่างเริ่มต้นจากจิตใจค่ะ วิธีที่เพื่อนๆคิดเกี่ยวกับความสามารถและความท้าทายของตัวเอง มีผลกระทบต่อทุกย่างก้าวเลยของชีวิต คุณเคยมีความรู้สึกหรือความคิดแบบนี้ไหมคะว่า ฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลย งั้นก็ไม่ต้องพยายามดีกว่า ความคิดแบบนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่า fixed mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว นั่นคือความเชื่อที่ว่าความสามารถและสติปัญญาของเรา เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด เราเกิดมาเป็นแบบไหน เราก็เป็นแบบนั้น เราถนัดอะไร เราก็จะถนัดแค่สิ่งนั้น และอะไรที่เราไม่ถนัด เราก็จะไม่มีวันทำได้ เราเชื่อว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนามันได้ แต่ว่าข่าวดีก็คือ เพื่อนๆสามารถเลือกที่จะมีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปได้นะคะ มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า Growth Mindset หรือเป็นแนวคิดที่ว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ ผ่านความพยายามและผ่านการฝึกฝน แทนที่เราจะมองว่าความล้มเหลว เป็นหลักฐานว่าตัวเราไม่มีศักยภาพเราไม่มีทางทำได้ อยากให้เรามองว่ามันเป็นโอกาสต่างหาก เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโต ถามว่าทำไมแนวคิดนี้ถึงสำคัญ มีงานวิจัยค่ะแสดงให้เราเห็นว่าคนที่มี Growth Mindset มักจะทำได้ดีกว่า และประสบความสำเร็จในระยะยาวมากกว่าคนที่มี Fixed Mindset พูดง่ายๆก็คือ ถ้าหากว่าเราเชื่อว่าตัวเราเองสามารถพัฒนาได้ เราก็จะมีโอกาสเติบโตได้ แล้วก็จะเป็นการเติบโตไปเรื่อยๆ ลองคิดดูค่ะว่าความล้มเหลวมันไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง แต่มันเป็นเพียงแค่ก้าวหนึ่งที่สอนให้เราเรียนรู้ ให้เราเรียนรู้วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นในครั้งถัดไป ทำให้เราเนี่ยไม่ล้มลงเหมือนครั้งที่ผ่านมาต่างหาก ลองนึกย้อนกลับไปค่ะถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆเนาะ หรือว่าความท้าทายบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าโหยเราทำไม่ได้แน่ๆเลย เรารู้สึกยังไงบ้างคะ มันทำให้เรารู้สึกยังไง ท้อแท้ หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าไม่คิดแม้จะเริ่มด้วยซ้ำ เพราะว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้แน่ๆ ถ้าแน่นอนเราตั้งธงเอาไว้แล้วว่าเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในใจเราจะอนุมานไปแล้วว่าต่อให้ทำยังไงมันก็ไม่ได้ งั้นก็อย่าเริ่มเลยดีกว่า นี่แหละค่ะ มันเป็นกับดักที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้เลย แต่ว่าถ้าเราลองจินตนาการใหม่ค่ะว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดใหม่ไปเลยว่าณวันนี้เรายังทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มฝึกฝนต่อไป และใช้เวลาเต็มที่กับมัน เราจะทำมันได้อย่างแน่นอน ประโยคนี้แตกต่างจากประโยคแรกอย่างไร เราเชื่อค่ะ เราไม่ได้เชื่อในอย่างอื่นเลย เราเชื่อในตัวเราเอง และเมื่อเราคิดว่าเราทำได้อะ แน่นอนว่าเราจะเริ่มลงมือทำ แม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มทีละเล็กทีละน้อย แต่ยิ่งเราเริ่มทีละเล็กทีละน้อยมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสเห็นพัฒนาการ และพอเราเห็นพัฒนาการของตัวเอง แม้ว่ามันจะเล็กจะน้อยแค่ไหน เราจะเริ่มเชื่อ ความเชื่อจะเริ่มมากขึ้น ยิ่งเราเราเชื่อมากขึ้น เราจะยิ่งมั่นใจมากขึ้น พอเรามั่นใจมากขึ้น เราก็จะทุ่มเทมากขึ้น มันจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรดีอะ โมเมนตัมอะ โมเมนต์ในการที่จะทำให้เราทำสิ่งนั้นอะมันก็จะขยับไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จหรือว่าทำในสิ่งนั้นได้เอง ไปโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแค่เราเปลี่ยนมุมมองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จากความหงุดหงิดก็จะกลายเป็นความมุ่งมั่น ทันใดนั้นเองเนี่ย อุปสรรคที่มันดูเหมือนจะเป็นทางตันและทำไม่ได้แน่ๆ มันจะกลายเป็นความท้าทายที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอาชนะ แต่มันไม่ใช่เป็นการอยากเอาชนะที่แบบโอ้โหทุรนทุราย แต่เราจะรู้สึกมีความสุข เพราะว่าเรามีความหวัง แล้วเรามีความมั่นใจ เรามีความเชื่อมั่น มันคือการสร้างความเชื่อมั่นเป็นการสะสมความมั่นใจของเราไปเรื่อยๆ จนความรู้สึกที่เราจะยอมแพ้มันจะหายไปเอง เพราะว่าเรารู้ว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า พอทำได้นี่หว่า ปิ๊งขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็จะทำไปเรื่อยๆเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆเริ่มเลยนะ เริ่มตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย ลองคิดถึง สิ่งที่มันเคยเป็นความท้าทายที่เราเคยแบบโอ้ล้มเลิกใจไม่ทำดีกว่าที่เราเคยหลีกเลี่ยงหลีกหนีมันมาตลอดเพราะเราคิดว่าเราเก่งไม่พอมันอาจจะเป็นการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นการเริ่มต้นโครงการอะไรบางอย่างหรือแม้หรือแม้แต่แบบการพัฒนาสุขภาพตัวเองอะไรก็ได้ค่ะลองเขียนประโยคเนี้ยที่สะท้อนแนวคิดแบบใหม่เป็น Growth Mindset จากเดิมที่เคยคิดว่าทำไม่ได้หรอกเปลี่ยนเป็นว่าเอ้ยวันเนี้ยเรายังพูดภาษาสเปนไม่ได้ก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มฝึกวันเนี้ยแล้วฝึกทุกวันน่ะมันต้องทำได้แน่นอนน่ะอย่างน้อยเราก็จะได้จำคำศัพท์ได้มากขึ้นพอเริ่มจำคำศัพท์ได้มากขึ้นเราจะเริ่มมีสิ่งต่างๆที่เราเราจะมีวัตถุดิบในการที่จะหยิบมันมาประกอบเป็นประโยคได้มากขึ้นและเราจะเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนวิธีนี้ลองนำไปใช้ดูค่ะให้คำให้พูดสิ่งเหล่านี้แทนความสงสัยในตัวเองแล้วก็ให้คำพูดเหล่านี้มันค่อยๆนำทางเราไปเรื่อยๆจากความท้าทายมันก็จะกลายเป็นความสนุกความมั่นใจคนที่มีความมั่นใจมันจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอเราคือพอเราพราวเรามั่นใจในตัวเองเราจะรู้สึกว่าเออเราก็เก่งอะพอเรามั่นใจว่าเราเก่งอะทุกอย่างมันก็จะลื่นไหลไปเองเพราะว่าความล้มเหลวอะค่ะมันไม่ได้บอกให้เราหยุดนะแต่มันบอกเราว่าเฮ้ยเราสามารถเติบโตได้และเราสามารถที่จะไม่ล้มแบบเดิมได้อีกทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเริ่มเปิดใจแนวคิดแบบเติบโตนี้แล้วหรือว่า Growth Mindset แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือลองเอาแนวคิดเนี่ยไปใช้จริงผ่านกิจวัตรประจำวันเริ่มจากสิ่งที่มันเป็นสิ่งง่ายๆก่อนนะคะหรือว่าเอาง่ายๆที่เรียกง่ายๆก็คือผ่านนิสัยของเรานั่นเองแล้วเพื่อนๆมารอดูผลลัพธ์นะคะข้อที่สองค่ะก็คือเรื่องของการสร้างนิสัยที่ยั่งยืนถ้าเกิดว่าถ้าเราบอกว่าวิธีคิดมันเป็นรากฐานเนาะนิสัยเนี่ยก็คือก้อนอิฐก้อนเล็กๆนั่นเองที่เราเอามาใช้เอามาใช้ในการสร้างชีวิตของเรากิจวัตรประจำวันที่เราทำกันอยู่ซ้ำๆเนี่ยนะคะแม้ว่ามันอาจจะดูเล็กน้อยแต่สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆสะสมแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวให้กับเราได้แต่ว่าการสร้างนิสัยที่ดีเนี่ยหรืออีกในหนึ่งนะคะวงเล็บให้ก็คือหรือว่าเป็นหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเลิกนิสัยที่ไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปใช่ไหมคะเพราะว่าเราคุ้นชินไงบางคนนี่เขาเรียกว่ามันเป็นสันดานเนาะเพราะเราเราชินกับการทำสิ่งเดิมๆขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าคำมันอาจจะไม่สุภาพนี่ YouTube จะแกล้งกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคืออย่างเช่นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเริ่มออกกำลังกายตอนแรกนี่มุ่งมั่นมากๆเลยแต่พอผ่านไปสองสัปดาห์เราก็จะกลับมาอยู่ในสภาพเดิมที่โอ๊ยหมดกำลังใจในการทำหรือบางคนตั้งเป้าหมายว่าเราจะอ่านหนังสือทุกวันแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการเลื่อนดูโทรศัพท์เล่นแทนหรือว่าเราสัญญากับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะกินอาหารที่มันมีประโยชน์เพื่อสุขภาพนะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็กลับไปกิน อาหารที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเหมือนเดิม ถ้าหากว่าเพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเพื่อนๆไม่ได้ล้มเหลวนะมันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกเลยกวางเชื่อว่าทุกคนเนี่ยประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ว่าใครจะเป็นคนที่มีวินัยมากแค่ไหนก็ตามทุกคนต้องเคยเจอแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องอาศัยความพยายามอย่างต่อเนื่องและความอดทนเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีงานวิจัยเขาบอกว่าเราต้องใช้เวลาประมาณหกสิบหกวันก่อนที่พฤติกรรมใหม่จะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันเหมือนที่คนเคยกล่าวมานะอ่ะจริงๆพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกค่ะเพราะว่างานวิจัยเนาะมันก็มีหลากหลายนะคะสิ่งที่ควรจะสื่อก็คือถ้าเราอยากทำให้มันกลายเป็นนิสัยของเราอย่างแท้จริงถาวรไม่ใช่แค่ทำแล้วก็หายไปเนี่ยมันต้องใช้เวลานานหนึ่งเดือนสองเดือนเป็นอย่างน้อยแล้วก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเคยโทษตัวเองว่าโอ๊ยเราไม่สามารถทำนิสัยแบบนี้ได้เราเราเป็นคนที่ไม่สามารถทำได้เลิกคิดความคิดเหล่านั้นได้เลยค่ะแล้วก็ขอให้เราปล่อยวางความคาดหวังเหล่านั้นไปให้เราปรับมุมมองใหม่ค่ะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นการมองเหมือนกับเราเป็นเรื่องของการวิ่งก็ได้ค่ะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นแต่มันคือการวิ่งมาราธอนน่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างนิสัยให้มันเป็นนิสัยที่ยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่ระดับพื้นผิวอย่างที่เราเข้าใจว่าโอ๊ยทำทำแบบนี้ทุกวันแล้วมันจะแล้วมันจะเห็นผลแล้วเราจะเป็นไปได้เองมันจะต้องเวลาที่เราทำแล้วอะสมมติว่าเพื่อนๆเริ่มทำหนึ่งวันสองวันเนาะในวันที่หนึ่งทำเสร็จไม่ใช่ทำเสร็จแล้วก็ไปนอนแผ่ทำเสร็จแล้วเราลองมานั่งเขาเรียกว่าเป็นการ reflect หรือว่าการสะท้อนกลับตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้างอ่าสมมติว่าวันที่หนึ่งเราทำได้แล้วเฮ้ยเราภูมิใจอะเราภูมิใจเรามั่นใจกลับมา reflect ตัวเองอยู่เสมอว่าวันนี้เราทำอะไรไปได้แล้วเพราะความรู้สึกเหล่านี้มันจะเป็นแรงกระตุ้นไปเหมือนข้อที่หนึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกดีต่อตัวเองเราจะรู้สึกดีใจภูมิใจมันคือความรู้สึกที่มีความสุขความแฮปปี้แล้วสิ่งเหล่านี้เมื่อเรามีความรู้สึกแบบนี้เคมีในสมองต่างๆฮอร์โมนต่างๆมันจะไปกระตุ้นให้เกิดภาพจำที่ดีในสมองว่าเออเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีเราจะอยากทำสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปออกกำลังกายเสร็จแล้วโอ๊ยเหนื่อยกลับมานอนมันไม่ได้รู้สึกถึงแบบโห เราภูมิใจในตัวเองอะเราดีใจที่เราทำได้อะเพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกเลยคะเหนื่อยเพลียนอนเหนื่อยเพลียนอนถามว่าเราร่างกายเราจำอะไรไว้มันก็จำความรู้สึกเหนื่อยเพลียและอยากพักผ่อนถามว่าเป็นความรู้สึกที่ดีไหมคะไม่แล้วสมองจะยังอยากทำไหมไม่มันก็จะดึงดูดเราไปว่าเฮ้ยงั้นกลับไปอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่าเรามีความสุขดีกว่าไม่ต้องมาเหนื่อยหรอกนั่นมันเลยเป็นกับดักที่ทำให้เราเนี่ยก็จะวนกลับไปเป็นพฤติกรรมเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนพฤติกรรมได้จริงๆเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยทำสิ่งนี้แล้วมันดีหาข้อดีจากมันให้เจอก่อนที่เราจะเหนื่อยนอนให้มันมีความรู้สึกที่ดี ประกอบอยู่ในกิจวัตรหรือกิจกรรมที่เราต้องการจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ หลังจากที่เราเริ่มหยิบพฤติกรรมที่เราอยากเปลี่ยนแล้วเนี่ย เอาความรู้สึกดีๆใส่เข้าไปด้วยหลังจากที่เราทำสำเร็จแล้ว แล้วลองดูค่ะว่ามันจะสามารถสร้างแรงเขาเรียกนะแรงกระตุ้นและทำให้เราเนี่ยยังทำมันได้ต่อเนื่องจริงหรือไม่ ข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นการบำรุงรักษาความสัมพันธ์ของคุณ การเติบโตส่วนบุคคลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเกิดขึ้นอยู่ในสุญญากาศ มนุษย์ของเราเนี่ยเป็นสัตว์สังคม เราไม่เราไม่สามารถอยู่ได้แล้วแบบอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้ว อันนี้เป็นโดยธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนที่ปรึกษาหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน คนทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อความเป็นอยู่และความสำเร็จของเรา ลองจินตนาการดูค่ะ ถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆมีความสุขที่สุดในชีวิต มันมีโอกาสสูงแค่ไหนที่ช่วงเวลาที่เรานึกถึงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีคนอื่นๆรายล้อมอยู่ด้วย มันช่วงเวลาที่เรามีความสุขอะมันมักจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอ้างว้าง แต่มันมักจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้แบ่งปัน ต่อให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันรู้สึกดีนะ แต่สิ่งที่รู้สึกดีกว่าก็คือเราได้แบ่งปันสิ่งเหล่านั้นน่ะให้กับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันด้วยการใช้เวลาร่วมกันจริงๆ หรือการได้พูดถึงได้เล่าถึงได้นั่งกินข้าวร่วมกัน แล้วก็พูดถึงโมเมนต์ดีๆเหล่านั้น สังเกตดูค่ะว่าโมเมนต์ที่ดีที่สุดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เราทำแต่มันมักจะเกิดขึ้นกับตอนที่เราได้แบ่งปันสิ่งนั้นกับคนที่เรารักต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยจึงเป็นเสาหลักที่สามที่จะมาช่วยเติมเต็ม มันอาจจะไม่ได้มาจากที่ตัวเราทั้งหมด แต่มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆ ถามว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราอย่างไร เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าบทสนทนาที่ดีกับเพื่อนสนิทเนี่ยสามารถช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไปได้อีกหลายวันเลย จากวันที่เรารู้สึกเหงาเศร้าซึมเครียดหน่อย แต่เมื่อเราได้มีบทสนทนาดีๆกับใครบางคนที่เรารู้สึกดีอ่ะ มันจะช่วยฮีลหรือว่าเยียวยาเราได้ หรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เรากำลังเผชิญความยากลำบาก ถ้าแค่มีใครสักคนเนี่ยอยู่ข้างๆเรา ไม่ต้องช่วยเหลือเราก็ได้ แค่เรารู้ว่ามีใครคนหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆเราเสมอ แค่นี้เองค่ะมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่มันคือพื้นฐานทางจิตวิทยาและทางชีววิทยาด้วย มีงานวิจัยที่มีชื่อเสียงมากเลยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่างานวิจัยเนี้ยได้ติดตามผู้คนมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี แล้วเขาพบอะไรที่มหัศจรรย์มาก บอกว่าสิ่งที่ทำให้ผู้คนมีความสุขมากที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่างหาก ถามว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยอะไร ช่วยปกป้องเราจากความเครียดช่วยทำให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยมันเติมเต็มและแข็งแรงได้มากขึ้นและแม้กระทั่งช่วยให้เราเนี่ยอายุยืนขึ้นได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าจิตใจเราดีค่ะแน่นอนว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็ดีตามไปด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้ามแล้วเนี่ยความเหงาและการขาดความสัมพันธ์ที่ดีอันนี้เป็นภัยอันร้ายแรงมากๆต่อสุขภาพเพราะเมื่อสุขภาพจิตของเราย่ำแย่แน่นอนว่าสุขภาพกายของเรามันจะดีไปได้อย่างไรหนึ่งในนักจิตแพทย์ของฮาร์วาร์ดเขาเคยกล่าวเอาไว้นะคะว่าความเหงาส่งผลเสียต่อร่างกายเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่หรือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปเลยด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากให้ชีวิตของเรามีความสุขและมีความหมายมากขึ้นให้เราลงทุนกับเวลากับความสัมพันธ์ที่มีค่าต่อเราถามว่าความสัมพันธ์ที่มีค่ากับเราเป็นความสัมพันธ์แบบไหนบ้างความสัมพันธ์กับพ่อแม่ความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องความสัมพันธ์กับคนสนิทหรือแม้แต่ที่ปรึกษาที่เคยช่วยเหลือเราหรือบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่ได้สนิทกับครอบครัวไม่เป็นไรนะคะใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญและเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอให้เรารักษาความสัมพันธ์ให้เราใช้เวลาแล้วก็ลงทุนเวลากับความสัมพันธ์เหล่านี้เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราวางแผนได้เลยว่าเราจะรักษาความสัมพันธ์เหล่านี้เอาไว้อย่างไรอาจจะเป็นการโทรหาเพื่อนที่เราไม่ได้คุยกันมานานและและใช้เวลากับพวกเขาอย่างเต็มที่หรือว่าใช้เวลาทานอาหารเย็นกับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องแตะต้องโทรศัพท์ไม่ต้องสนใจสิ่งเร้าอย่างอื่นไม่ใช่ดูทีวีไปเล่นมือถือไปกินข้าวไปโดยที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างแท้จริงหรือแม้กระทั่งเขียนข้อความขอบคุณเพื่อส่งมอบให้กับคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราแล้วก็ให้เราจดลงไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจดในกระดาษจดในอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือตั้งเตือนก็ได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นเองมันต้องการการดูแลแล้วก็การหล่อเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอถ้าเกิดว่าวันนี้เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนเหล่านี้อยู่แต่เราไม่รดน้ำพรวนดินวันหนึ่งคนเหล่านี้เขาก็อาจจะไม่ได้มองว่าเราเองเป็นความสัมพันธ์ที่ดีของเขาเราก็จะสูญเสียความสัมพันธ์ที่เคยดีกับคนเหล่านี้ไปเพราะฉะนั้นเมื่อเขารดน้ำพรวนดินดูแลหล่อเลี้ยงเราอย่างดีเราเองก็เช่นกันเราก็ต้องตอบแทนคนเหล่านั้นด้วยการดูแลแล้วก็ให้เวลากับความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริงสุดท้ายนะคะการเติบโตของเราเนี่ยมันคือกระบวนการของการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและแม้ว่าเป้าหมายปลายทางหรือว่าสมการชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ตามบริบทหรือว่าตามสิ่งที่เราไขว่คว้าตามหาแต่แน่นอนว่ากวางเชื่อว่าสามเสาหลักสามต้นนี้เนี่ยจะเป็นเสาที่แข็งแกร่งให้กับเพื่อนๆได้ก็คือหนึ่งวิธีคิดของเพื่อนๆเองสองนิสัยและสามการรักษาความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังพัฒนาองค์ประกอบทางจิตใจพฤติกรรมและสังคมที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เสาหลักทั้งสามนี้จะช่วยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เพราะว่าหากเพื่อนๆมีวิธีคิดที่ดี แน่นอนเราจะมีแรงจูงใจในการสร้างนิสัยที่ดี ถ้าหากว่าเรามีนิสัยที่ดี เราจะมีพลังและโฟกัสในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง และหากเรามีความสัมพันธ์ที่แข็งแรง เราก็จะได้รับการสนับสนุน และแรงบันดาลใจจากคนเหล่านี้อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเสาสามต้นนี้จะช่วย support ซึ่งกันและกัน มันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง มันทำงานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้เราเดินหน้าพัฒนาตัวเองต่อไป ไปยังเป้าหมายที่เราต้องการ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสร้างเสาหลักข้อใดข้อหนึ่ง ให้แข็งแกร่ง แน่นอนว่าเสาต้นที่เหลือ มันก็จะมีโอกาสที่จะแข็งแกร่งตามไปด้วย และถ้าหากเพื่อนๆละเลยเสาหลักสักเสาใดเสาหนึ่งไป แน่นอนว่ามันก็จะสั่นคลอน ทำให้เสาอื่นๆเนี่ยมันมันมีความเปราะบางมากขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ เราต้องเริ่มทำทุกวัน เพราะว่าเพื่อนๆเลือกจะมองความล้มเหลวเป็นจุดจบ หรือโอกาสในการเรียนรู้ก็ได้ เพื่อนๆเลือกจะลงมือทำวันละเล็กวันละน้อย หรือปล่อยให้เวลาเดินผ่านไปก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเลือกที่จะเชื่อมต่อและให้เวลากับคนสำคัญ หรือใช้เวลาทั้งหมดไปกับสิ่งที่ไร้คุณค่าไร้ความหมาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์งาน หรือว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าสังคมแบบผิวเผิน การเลือกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมันดูเหมือนไม่มีผลอะไรในตอนนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดค่ะ ว่าเราจะกลายเป็นใครในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้ลงมือทำได้เลยนะคะ หลังจบคลิปนี้ แล้วมาดูสิว่าชีวิตของเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิป หรือว่าแนวคิดเหล่านี้นะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ Subscribe กดติดตาม Channel Science Mind Soul เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่เพื่อนๆชอบเหล่านี้ไปอีกนะคะ เพราะว่ากวางเชื่อว่าการเติบโตเนี่ยมันคือการเติบโตไปเรื่อยๆในทุกๆวัน แล้วมันจะยิ่งเข้มแข็งมากขึ้น ถ้าเรามีเพื่อนร่วมเดินทางร่วมเติบโตไปพร้อมกัน สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แบ่งปัน แชร์ไอเดีย หรือว่าแนะนำช่องของกวางได้นะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ